โอ้โห เอฟ ซี ครับ ไอ้เกิบนะครับ <coughs> ไอ้เกิบนะครับ มั่นใจจัดเลยครับ ประกาศลั่นนะครับ ออกไปอีกหกเดือนครับคดีป่าละเมาะ เอฟ ซี ครับ เอาเป็นว่า <coughs> มาครับ เดี๋ยวเรามาขยี้กัน เอฟ ซี ครับนะ เดี๋ยวเรามาขยี้นะครับ ไอ้เกิบกัน เอฟ ซี ครับนะ ล่าสุด เอฟ ซี ครับ ไอ้เกิบนะครับ โห มั่นใจจัดครับ นะครับ เกิบมั่นใจจัดนะครับ ออกมาประกาศลั่น ไม่มีใครทำอะไรลูกฟาร์มผมได้ นะครับ นะ พรุ่งนี้เดี๋ยวก็รู้ครับ มันบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ครับ อ่ะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ นะสิครับ เป็นเพียงแค่นิทานนะครับสิครับ เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย เป็นเพียงแค่คอนเทนต์นะครับ ตัวละครทุกตัวนะครับ อีซีครับ ใส่เข้าไปครับ เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง เอฟ ซี ครับนะ ไอ้โรส เอฟ ซี ครับ โอ้โห เขาออกมาประกาศลั่นนะครับ ด้วยความมั่นใจ เอฟ ซี ครับว่า นะครับ คดีป่าละเมาะนะครับ อืม คดีป่าละเมาะนะครับ มันไม่มีใครทำอะไรลูกฟาร์มมันได้ครับ ก็คือพรุ่งนี้มันคงจะไปขอเลื่อนครับทุกท่าน พรุ่งนี้มันไปศาลครับ พรุ่งนี้ไอ้รถไปศาล แล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะไปขอเลื่อน เอฟ ซี ครับ นะครับ พรุ่งนี้น่าจะไปขอเลื่อนนะครับ พรุ่งนี้น่าจะไปขอเลื่อนที่ที่ศาล มันตั้งใจว่าหกเดือน มันบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ครับ มันดูแล้วมันดูมันมั่นใจนะว่ามันจะเลื่อนได้นะ อืม ไม่ผิดแล้วมึงจะกลัวอะไรจริงไหมสิ ผมถามหน่อย ไม่ผิดแล้วมึงจะกลัวอะไรโล้นอีกวายจริงว่า แม่งหลอกแดกไปวันๆครับ หลอกแดกใครครับ หลอกแดกเงินอีดำไปวันๆนะครับ ไม่ผิดแล้วมึงจะกลัวอะไร จริงไหมสิ จริงไหมครับ ไม่ผิดต้องไปกลัว สู้ไปเลยนะครับ จะเลื่อนทำไม จริงป่ะ เออ มันออกมาประกาศลั่นเลยว่าหกเดือนนะครับ หลังจากนี้ครับ น่าจะเลื่อนไปอีกหกเดือน ไม่มีใครมาทำอะไรนะครับ อีดำได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าใหม่ชาละวันนะครับ ได้โพสต์ไว้ว่า วันที่สามสิบนี้นะครับ สามสิบนี้นะครับนะ เอ่อ จะมีการนัดสืบนะ นัด นัด นัดฟังคำสั่งนะครับนะ ไอ้โลนก็เลื่อนอีกแล้วครับนะ ตาม ตามสเต็ปนะครับ ตามสเต็ปเขาแหละ ไอ้นี่ครับ เทค มันบอกว่าอะไรนะ อู้ ไม่ต้องกลัวครับ เทคนิคผมมีอีกเยอะ เทคนิคผมมีอีกเยอะ นี่แค่จิ๊บจิ๊บ ภายในหกเดือน ไม่มีใครทำอะไร ลูกฟาร์มผมได้ มารอดู มารอดู พรุ่งนี้ติดตามช่องผมไว้ ติดตามช่องผมไว้ พรุ่งนี้เดี๋ยวก็รู้ ก็คือพรุ่งนี้มันไปศาล นะ มันก็ไป ไป ไปขอศาลว่าขอเลื่อน เพราะว่าหนังสืออะไรบางอย่าง หนังสือที่มันร้องขอความเป็นธรรมยังไม่มา นะครับ ยังไม่มา ที่ ที่ทำหนังสือไปถึงศาลยังไม่มา ศาลสูงอะนะครับ มันก็เลยจะไปขอเลื่อนต่างๆนานา อ้างเหตุต่างๆนานา นะครับ ว่า เอ่อ นู่นนี่นั่นนั่น ว่าอีดำน่าจะเตรียมคดีใหญ่หรือเปล่า เลยไม่มีเวลานะครับ ต้องเตรียมคดีใหญ่ นะครับ มึงอ้างอะไรก็เรื่องของมันนะสิครับคือมันยังไงมันก็ไม่รอดหรอกมึงประกาศลั่น ยังไงก็ไม่รอดหรอกไอ้เวร นะครับเจอหน้าผมจะเอารองเท้าเนี่ยลูบหัวหน้าทีหนึ่ง นะเอาเอาตีนลูบหัวทีหัวล้านมันอะ ไอ้ทนายแบบนี้แม่งขี้คุยไอ้สิครับผมเห็นไม่รอดสักรายนะครับ ขี้คุยเหมือนตอนอยู่พอตอเลย ตำราเดียวกันครับเป๊ะ เป๊ะเลยครับ แต่มาอยู่กับอีดำนี่พฤติกรรมหลุดเยอะ ธาตุแท้สันดานหลุดเยอะ อยู่กับพอตอยัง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 วางตัวเอกอาร์ตอยู่คำพูดคำจา แต่มาอยู่กับอีดำนี้รู้สึกว่าจะหลุดเยอะนะครับ นะครับ มันประกาศว่าหกเดือนทำอะไรไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวเรามารอดูกัน นะครับกี่เดือนกูก็รอ มึงจะเลื่อนไปชาติหน้ามึงต้องต้องภายในปีนี้แหละมึงจะเลื่อนไปชาติหน้ามึงคงเลื่อนไม่ได้หรอกจริงป่ะ เอฟ ซี จริงป่ะ เออ มึงจะชาติหน้าหรือมึงจะชาติไหนมึงก็เลื่อนไม่ได้หรอก เข้าใจป่ะ เจอหน้าพระตีนเอาเอามังเอก เบะหัวมันทิ้งไอ้เฮี้ยนี่ขี้คุย นะครับไอ้เฮี้ยนี่ขี้คุย คำพูดคำจาแบ่งให้หมามันกินบ้างไอ้ชิบหาย <laughs> ไอ้สัตว์ป่วยไปหาไปหาหมอก็บอกว่าไม่ได้ไป <coughs> มึงมีอะไรจริงบ้างกูถามมาดิ โลนมึงมีอะไรจริงบ้าง กูถามแค่นี้แหละ มึงจำคำพูดนะมึงลั่นอะไรไว้อะ <coughs> เมื่อก่อนก็โดนหมายจับแหกหน้าไปทีนึง <coughs> หมายจับชัยโนดแหกหน้าไปทีนึง นะครับ วันนี้มาประกาศลั่นอีกแล้วครับ โอ้โหมึงนี่มันสุดยอดคนจริงๆเลย นะครับ สุดยอดคนจริงๆเลย นะ
คุณสา
เมื่อก่อนนี้
มีร่างใหม่
เมื่อก่อนนี้ประกาศนะครับประกาศไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับว่าหมายจงหมายจับไม่มีหรอก นะครับ ไม่มีหรอกอย่างงู้นอย่างนี้ วันนี้เอาอีกแล้วครับ วันนี้เอาอีกแล้ว หกเดือนไม่มีใครทำอะไรลูกฟาร์มผมได้รอดูนะไอ้พวกที่ออกมาเล่นคอนเทนต์น่ะไอ้พวกกากขยะน่ะไอ้กากโดงกากเลนะครับนะเออเพราะฉะนั้นทุกคนรอดูหกเดือนไม่มีใครทำอะไรได้แน่นอนนะครับรอติดตามชมได้เลยนะผมจะดูที่หมาตัวไหนทำได้นะครับ หกเดือนทำไม่ได้หรอกเข้าใจปะ แต่ มึงจะยังไงมึงจะเลื่อนกี่ครั้งมึงจะขอร้องฟังธรรมอีกครั้งนะครับ ก็ไม่รอดไม่น่ารอด นะครับ ก็ไม่น่ารอดมึงเชื่อกูดิมึงเลื่อนไปเลยมึงเลื่อนไปร้อยครั้งก็ได้ เลื่อนไปแค่ไหนกูก็ได้รอนะครับกูก็จะได้รอกัน นะเลื่อนไปเยอะ อืมเลื่อนไปเยอะ แม่งราคาคุยที่หนึ่งในมึงนี่กูไม่เคยเจอใครก็แม่ง เจอธนวยแม่ง โอ้โหแบบนี้มาก่อนเลยนะ จริงๆผมไม่เคยเจอนะครับนะ ไม่เคยเจอแม่งใครแม่งคุยอย่างนี้มาก่อนเลย นะครับหกเดือนนะครับมาประกาศแล้วนะครับยังต่ำมาสี่เดือน นะครับสี่เดือน คือหกเดือนนะครับมาประกาศลั่นนะครับนะ นะครับมาประกาศลั่นอะไรสิครับไม่หกเดือนก็สี่เดือน นะครับก็รอติดตามชมครับรอติดตามชม นะครับเออรอติดตามชมให้ดีๆว่า ไอโลนะครับสิครับ มันจะหน้าแหกอีกไหม จริงๆผมก็รอดูครับอีกหกเดือนจะดูว่าไอโลนมันจะหน้าแหกอีกไหม นะครับเพราะฉะนั้นสิครับโอ้โหตรงนี้หนาว นะครับเพราะงั้นสิครับนะ ราคาคุยครับ ราคาคุยครับ ไอหมอนี้ราคาคุยเชื่ออะไรไม่ได้ไปเชื่ออะไรมัน เอฟ ซี เอ้ย อืม พรุ่งนี้ยังไม่รู้ว่าศาลจะให้เลื่อนหรือไม่ให้เลื่อนเลยแต่พรุ่งนี้มันต้องไปศาล นะมันก็จะไปแถลงกับศาลอ้างเหตุผลร้อยแปดประการอะนะครับอย่างงู้อย่างนี้อย่างนั้นอ้างเหตุผลร้อยแปดประการอะนะครับนะเทคนิคผมเยอะไม่ต้องกลัวนะครับผมมีเทคนิคเยอะนะครับนะอันนี้แค่ basic นะครับนะแต่ทำอะไรลูกฟาร์มกูหลังจากนี้หกเดือนทำอะไรลูกฟาร์มกูไม่ได้นะ กูมีเทคนิคแพรวๆไม่ต้องกลัว นี่คือเป็นเทคนิคทนายสายเทาสายดำนะครับ ผมถามว่าถ้าไม่ผิดมึงจะไปเลื่อนทำไม จริงป่ะเออ ถ้าไม่ผิดมึงจะไปเลื่อนทำไมไม่ต้องไปเลื่อนสิ เออแต่ที่เลื่อนนี่คือรู้ว่าผิดไง เข้าใจป่ะเลยต้องไปเลื่อน มีอยู่แค่นี้แหละสิครับนะโอเคนะ นะครับออกมาก็ปากหมาเลยครับนะออกจากโรงพยาบาลมาปากหมาเลยครับ